เครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้ YQ500 เนี่ยเพื่อนๆชาร์จแบตเตอรี่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอย่าลืมนะเรื่องน้ำกลั่นนะเราต้องเติมน้ำกลั่นด้วยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราชาร์จอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวน้ำกลั่นแห้งเนี่ยแบตพังอีกเหมือนเดิมนะนี่อันนี้จะเป็นน้ำกลั่นนะเพื่อนๆเราก็ใช้เติมเข้าไปในแบตเตอรี่เลย พอเราเติมน้ำกลั่นเข้าไปเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาใช้เครื่องชาร์จตัวนี้เป็นตัวชาร์จ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะมันจะยืดอายุออกไปได้อีกอะปกติ3 ปี 4 ปีอย่างเงี้ยมันก็จะต่ออีกเป็น5 ปีหรือ6 ปีประมาณนี้นี่สำหรับเครื่องชาร์จตัวนี้นะมันชาร์จได้ทั้ง12และ24 โวลต์ นี่มีของบอกมอไซค์ของรถยนต์ manual auto manual เนี่ยจะเป็นแบบ repair นะเพื่อนๆเราใช้ repair ถ้าเราต้องการฟื้นฟูแบตเตอรี่นี่ก็จะมีระบบป้องกันช็อตถ้าเกิดว่าเราคีบผิดขั้วนะ มันจะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้นี่เพื่อนๆอยากได้เครื่องชาร์จตัวนี้นะเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมวางไว้ให้เข้าไปดูกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้งานประจำนะก็จะเก่าบ้างอะไรบ้างจะบอกเลยว่าโอเคอยู่โคตรคุ้มอ่ะเพื่อนๆราคาหลักร้อยเองอยากได้พิกัดตะกร้าตรงนี้